เราไปลำหน้า
อ่าพี่ๆน้องๆอ่าดำหน้ากะมีทั้งกบทั้งเขียดทั้งเอียนเด้อพี่น้องเด้อเออ อยู่ในอยู่ในไหนานี้มาแบบว่าอุดมสมบูรณ์ไปทุกๆแบบเด้อพี่น้องเนาะค่ะอ่าอันนี้แหละคือเมืองลาวเฮา โดยเฉพาะอยู่แต่ตามชนบทเนาะพี่น้องเนาะอ่าการหากินหายากะค่อนข้างกะสิง่ายๆแน่บ่คืออ่า
ไม่ได้เบิ่งต่อ
บ่คืออ่า
ยาย
อ่าเพิ่นอยู่ในเมืองเนาะก็บ่คือมนุษย์เงินเดือนพี่น้องมนุษย์เงินเดือนนี่อ่าอยู่ในเมืองบนไฟแสงสีพี่น้องการสารดำรงอ่าชีวิตการใช้ชีวิตอยู่แต่ละวันมันก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกสิ่งอย่างก็ มันก็มีแต่รายจ่ายรายจ่ายโดยเฉพาะก็แม่น อ่าการครองชีพอยู่แต่ละวันเนาะเพื่อนเซาเขาซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเจอปัญหาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ค่อนข้างว่าอยู่ยากโดยเฉพาะแม่นอ่าในภาวะเงินเฟ้อ เอ่อ ในสมัยตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะคนที่อยู่ไหลคนที่อยู่ไหลพอไปพอมาเนี่ยก็คืออ่า อ่าชาว กสิกรเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอ่า พี่เนาะพี่พี่น้องๆอ่าเป็นอ่า
เป็ดอะไรสันแห้ง
สร้างไร่สร้างนาเป็นกระดูกอ่าเป็น
ขาดไปหาเป็ด เพราะว่ามันขาดมันบวชสามโคสองโคคือบ่ขาด
เป็นกระดูก อ่าสันหลังของ ของศาสตร์ปานวาเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีสร้างไร่สร้างนาเฮาก็บ่มีข้าวบ่มีน้ำกินนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
กำหัวแม่เลยหยามันสัตว์ออกมันก็มีแต่ภูเขา
อ่าเพิ่นเป็นสร้างไร่สร้างนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิ
มันมันหยาพวกพวกกำหัวอยู่บ่
อ่า
ขันหยาได้ว่า คือใบเขาหันเศร้าเศร้าเศร้า
เพิ่นสิบ่ว่าหยัง
เป็นตะสั่งคือยังหยาหาย
เพิ่นจะได้อ่ามีข้าวมีน้ำอ่า ส่งขาย
โลกออกเขาขยับบ่ออก
บนเข้าตลาดเนาะพี่น้องเนาะอ่า
ที่ในกำมือเฮา
อ่า หญ้าหลายบ่ล่ะหญ้าหลายบ่อีหล่ะ
หลาย
เตะยากเนาะ
แม่น
เตะยากอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ว่าเตะยากเพราะว่ามันมันมันดิน อ่า ติดติดอยู่บ่มันติดติดติดอยู่บ่
ก็ติดอยู่ตัวมันก็เออ ก็เตะออกให้เลย เพราะมันเป็นดิน
ก็ได้ยิน
ยันเอออันนี้อ่ะเมยเดี๋ยวลุงไปยืนอยู่ยืนอยู่พุ่นยืนอยู่กลางตะกร้า
กล่องลาได้ไหม
เออยืนอยู่กลางตะกร้าเบิดเนาเพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้ก็เอายากเอายากพี่น้องเพราะว่าตอนเพิ่นลกกาเนาะพี่น้องเนาะพอตอนเพิ่นลกกาแบบนั้นเฮาบ่สามารถเข้าไปใกล้เพิ่นเข้าไปใกล้เพิ่นเกิดหลายเพิ่นก็สิเตะขี้ต้มใส่หน้าเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นก็สิเตะขี้ต้มใส่หน้าถือกอกถือกองถือหน้าถือตาเฮาพี่น้อง กันเฮากันเฮาอยู่ใกล้ๆมันก็ผามันก็สิบ่ผามันก็สิเห็นหน้าเห็นตาแบบว่า เออใบหน้าหล่อๆงามๆของพวกเพิ่นเฮาก็สิบ่บ่บ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮาต้องย่างกลับไปผ่านไปยืนอยู่ในกลางตะกร้าพุ่นพี่น้องอืม ถ่ายเพื่ออยากได้ภาพงามต้องลงทุน
เดี๋ยวว่าจังได๋ก็ไปล่ำหน้า ก่อนไปได้ล่ำหน้าสามสิบปลายปีนะ
จะบ่
เขาจนว่าจะเคยล่ำหน้าบ่เขาวะ
แม่นบ่
พวกในบ้านน่ะพวกที่ว่าเขาบ่
อ๋อ
คุณแม่มีเงินบอก
เคยเขาเคยเห็นข่อยลำหน้า
คันหยุดหลายน่ะหยุดหลายปีเนาะ
สามสิบปลายปีเนี่ยเขาบ่เห็นน่ะ
อืม
เขาว่าจะสิลำหน้าเป็นก็บ่
ไป
ก็บ่จักแล้วแม่ข่อยแอบเป็นหน่อยเขาลำบ่เป็นก็ยาไม่ได้สิลองลำไปเบิ่งเขาว่า
อืม
มันก็พากันหัวขวนข่อยละ
อืม
เฮ้ยผู้ใดจ้างอีนี่ติ๊บไปดำหน้าแล้วว่าเสียเงินซื่อๆว่าซั่น
โอ้โห
โอ้ก็เสียซื่อๆก็ยามูเจ้าทอนบ่อยากจ้างคนเด็กเลี้ยวเขาว่า
เจ้ายังเออ
มันทำขวดไว้
ซะหน่อยเองก็ยังว่า
อืม
อีหน่อยป่ะ
เราไม่ก็ใคร
โอ้ อีหน่อยไปหาจากหาไทยไม่ไทยเออปะไทยชาวไทยป่ะมีคนลำหน้าบ่กูได้ใส่ป่ะเอ้าก็ป้ากูเนี่ยป้าไทยปฏิมาได้เอาเราไปลำตี
ใช่ท้ายจะสุดเนาะ
เฮ้ยแล้วลำหน้าหน้าเป็นสบอ
อันนี้ก็คือปฏิกำลังอ่า
เดี๋ยวเลยปฏิมลำหน้าให้เราบุ่มหัวเจ้าของแล้วว่าสันเพิ่นก็ว่าอีดีสบอ
เรา เรา ประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ
บอกเขามาลำหน้าแหละอีห่าเพิ่นนะจะลำหน้าอยู่ใส่เพิ่นว่าจะค่อยลำหน้าอยู่ใส่เขาเหยียบที่ดินก่อนเจ้าเพราะว่า
เราประสบการณ์มันเคยเป็นลูกสาวนามาก่อนเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนาสามสิบปีละ
ลำอยู่นี่แล้วเพราะว่านี่ได้หน้าแพ้กันตะกี้ของมาลำซอยเจ้าเพราะว่า ขอให้ขึ้นขึ้นไปหน้าหน้าของเขาขึ้นมาลำซอยเจ้า
หลายๆคนก็เลยถามเราว่าเออเราสิเฮ็ดนาเฮ็ดนาเป็นบ่ถึงถ้าจะบ่ได้เฮ็ดหลายปีก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่างไรเฮาก็เป็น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 ลูกชาวนาเนาะมันเข้าใน
อะไรหน้าบัก บัก บักเข้าอีใหญ่เห็ดนี่ ขึ้นมาก็สบายเนาะข้างนั้นแค่หวยหน้าก็เทียงกันอยู่ ขึ้นมาก็จอกใส่เตียงเลย
อ่าเส้นเลือดใหญ่เด้อพี่
ลุงมันลุงลุงมันปะมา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 กินส้มกินข้าวกันเด้อล่ะเด้ยลุงมันปะ
อ่าเฮาเฮาเฮาสิมาเบิ่งเฮาสิมาเบิ่งป่าป่า
ขึ้นมาก็ตามมาหุงแล้วกินได้เนาะ
ป่าเบิ่งกองนะ อ่าป่าลกคนเดียว
เพื่อนแล้ว
ป่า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 เป็นสายเดียว
มวนที่ตายน่ะ
ป่าเป็นสายเดียวลกคนเดียว
ถ้าตอนว่าที่อยู่นี่บนบนห้า
ลกยากบ่นี่
เนี่ย
ลำไห้นั่นก้อนอยู่ตอน
เออ ป่าเพิ่นก็ลกยาก
ลุงมันเราไปเอา
ป่าว่ามันห่างซ้ำจะได้น่าซ้ำจะได้กะ
จะไปตากปลามาที่มากิน กูกองไม่ถึงแสบ
ซ้ำจะได้อ่า
ที่
มัดหนึ่งเนาะ
นี่หน่อยชุ่มหรือไปอีซีไปหน่อยหน่อย
มื้อนี้สิพากับพากันลกซื่อๆบ่
แล้วน่ะก็ดำ
เคยเอากรุ๊ปออกแหน่หน่อยหนึ่งเอากรุ๊ปออกแหน่เอากรุ๊ปออกแหน่เอากรุ๊ปออกแหน่หน่อยนึงอ๋อเออ
กระดำ แล้วเขาเนื้อดำเลย
มันเตะกาเก่งเด้อ
หน้าก็ไว้ถึงไว้
เออเพิ่นเตะกาเก่งไงแต่เก่งแต่เตะกากะเก่งเตะเก่งแต่เตะกานั่น
ตอนนี้โคตรแค่หาก็เป็นก้อง บอกคมเมื่อ ให้หน้าตะกะอีกันแป้นเธอเธอที่ร้อน
ก็โอเคล็อกเขาเมื่อเฮือนเก่งเตะผัวก็บ่เอาเลยนี่
โลอ่ะ เลยทางเอา
อืมเตะทั้งกาเก่งเตะทั้งผัวเก่งก็ถือว่าเป็นความเป็นผู้หญิงที่ว่าก็
อย่าว่ามึงซี่ว่าแต่มันเก่งมันแข็งแห่แข็งอยู่ได้พวยหน่อยมันทางหูแทมันทางอีกี้แป้นบ่แป้นเกี่ยงบ่เกี่ยงแค่นั้นตะกะแค่นั้น
นี่
ไอ้ตะกะแค่นั้นดำลกมวนขึ้นตายตะกะขนาดนั้นนี่หน่อยซึ่งนี่มันทันใหญ่หรอกอีหน่อยอีซูอีซีนี่มันทันใหญ่หรอกมันคอยมาลำหน้าสวยท่านมีไพ่ลำหน้าหรอก
นางน้อยนางน้อยผู้เพิ่นใส่ฮูดี้นะเพิ่นใส่เสื้อเสื้อเสื้อนั่นนะ
ท่านมีไพ่ลำหน้าเป็นหรอก แต่ผู้คอยได้มาลำซอยต้นมาซอย
สีดำมันหันหลังมาใส่กล่องลุงทางก็บ่ปากแต่ก็บ่บ่บอกชื่อซับ
ปากได้ได้เลยที่
อืมบ่บอกชื่อ
แม่เพิ่นดำหน้าก่อนก่อยได้หางมันเดี๋ยวหลัง
เป็นคนที่ว่าขี้อายที่สุดเป็นคนขี้อายที่สุดอืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนอายกล้อง
ถอดหมวกนี่ก็ถอดเสื้อเด้
ว่าเราบ่เคยเข้ากองดอกค่ะนี่
ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่า
เขาว่าบ่เป็นเขาไม่เคยเขากอกแค่เทื่อติ
มันทันได้เว้าเป็นกำลังสนุก
ข่อยมีแต่เบิ่งในยูทูบ
กำลังแอบอยู่
อืม
อีกปีสองปีคือสิกะ
เพราะว่าเด็กน้อยบางบางบางคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยสิว่าอยากสู่กล้องเป็นคนขี้อายนะเฮาก็เฮาก็บ่ว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเด็กน้อยลาวมันก็จั่งซี้ล่ะ
อันนี้
อีกอย่างเขาก็บ่ได้เป็นคนบ่ได้เป็นเด็กๆเด็กน้อยอยู่ในเมืองเนาะเพราะว่าเขาเป็นเด็กๆเด็กน้อยอ่ะอยู่ตามชนบทระบทนะส่วนอ่า
ยายเด็กก็ว่าได้ยายสิจากก็บอกสิ พี่น้องเอ้ยมาเริ่มมาลำหน้าสามัคคี
นี่นี
กินข้าวร่วมกันสามัคคีกันมวนไรบ้านหน้าทงนี่เบิกบ้านมวนซื้อ
่เออ อ่า อ่า เฮียน
เออ
มิแต่หนาซอตาใสมิแต่ผู้บ่าวผู้สาวสดๆ
เฮียนเอิ้นเอฟซี ลงมาหนุ่มๆเอฟซี ลงมามาลำนาซอยในติ
โอ้ยเอิญเด้อเด้
เอิ้นว่าเอิ้นอีกเทื่อนึงเอิ้น
ให้เมื่อเด้ให้เมื่อให้
ผู้สาวสามคน
อีกเทื่อนึง
เมื่อเอิญเด้ให้เมื่อเอิญเด้
เลยอยู่นี่
ไอ้เมื่อเอิ้นเนี่ยเอิ้นแน่เมื่อยดอก
จ้าแต่ว่าผู้สาว
ลำหน้าซอยเลยเด้อ
จ้าไหนมิแต่ไว้ดูเขามาเด้อมาดำซอยกันพี่น้องเลย
นี่
ลูกหลานเอ้ยมาลำหน้าซอยเด้อ
อยู่ไสนี่เมื่อยบอกเพิ่นในติ
อืม
ลำหน้าสามัคคีมวนได้นี่
อยู่ขี้นางเนาะ
เออแม่นพี่นัก
เมืองโขง
พี่นักอยู่ไสเด้อ
ขี้นางเมืองคง
อ๋ออยู่ที่สปปลาวอ่ะอ๋ออันนี้เมื่อยเพิ่นกำลัง
แขวงจำปาสัก
มาลำหน้าซอยเด้อผู้สาวเอ้ย
โลกา มื้อแลงเพิ่นก็เมื่อแล้วเพิ่นน่ะ พี่น้องมื้ออื่นสิบ่ได้เห็นเพิ่นลำหน้า เพราะว่ามื้อเพิ่นสิไปเฮ็ดบัตรพี่น้องเพิ่นสิไปเฮ็ดบัตรแบบต่อบัตรเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเพิ่นสิไปเมืองไทยพี่น้อง ส่วนส่วน
เออไม่น่าลงมาแดงเนาะ
น้องเฮียนเพิ่นบ่ไป
บอกว่ากะให้เขา
เพราะพ่อแม่ยังบ่ทัน
หาเฮียนตลอด
ลงมาแดง
ให้ไป
ให้นี่แป๊บเดียวซะเดียวก็เบิดไปโตไป
อยากไปอยู่บ่เฮียน
อยากไปอยู่
แม่นเนาะแต่ว่าพ่อแม่บ่บ่อนุญาต
ไปโตไปโลกให้ถึงก่อนมาแดงเนาะเนาะ
แมน
มันทีเนี่ยเนาะ
บ่อนุญาตก็เลยนั่งงอไว้เด้อ
ให้นี่ป้าไปโลกใหม่
ยิ้มแหน่ติยิ้มยิ้มให้ใส่กล้องแหน่
ให้เถิงหารทีแน่ ตัวนี้บ่เป็นตาเอาหรอก
ลงไปเลยลงไปเลย
แห้งหายกูตัวนี้ ให้เถิงเออมื้อแดงเขาไปโลกให้เถิงก่อน
เฮียนเป็นคนที่ว่าเป็นเป็นคนที่ว่าเราเป็นคนเออ
เดี๋ยวให้โลกก็ได้โลกแม่เริ่มหยอดไปเลยแล้วก็ที่โลกเบิด
เป็นคนที่ว่า
ลงลำหน้าให้ไง
กันเนาะ
โอเคว่าโอเค ล่มโอเคเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มักเป็นคนที่ว่ายิ้มเก่งเนาะพี่น้อง
ไม่น่าจะตายนะ
นี่พี่น้อง
มันใหญ่ได้
ให้เบิ่งบรรยากาศ คือรอบๆมี มีป่าไม้ดงรอบๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ โอเคเลยบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮ้อน
เดี๋ยวพูดทำงานแดดอ่ะ
ก็ถือว่า
โอ้ยคน
แดดบ่ทันออกพี่น้อง
โอ้ยบอกพวกมันก็ได้หลายแล้ว ความถือโลกพ้นยามได้เมื่อยามแดดเก่าอ้าวบ่สองบ่สองอาญานอนหมดตาย พวกคนมันปักมือโอ้ยพวกคนอีก เห็นบ่ไปมือ ระวังระวังในโลก
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเบิ่งของดู เขียน นี่
ท่านเขาไปโลกผู้
ก็คือเพิ่นเก็บแอวอะ
ก็ขอสิระวัง
ยังเป็นยังยังหนุ่มยังน้อยยังเป็นสาวอยู่ยังเก็บแอวเนาะ
ครอบครัวโลกดี
โอ้แบบว่ากำลังลงมันมันจังซี่เนาะเส้นเอ็นก็ยังบ่ทัน
มือใหม่เด้
มือไม้มือไม้
ยืดเนาะ
มือใหม่ก็ได้เจ็บแอว
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบว่า คันเฮาคันเฮากำลังลงมาเฮ็ดนะพี่เนาะมันมันสิเจ็บแอวว่า คันเฮาเฮ็ดโดนๆไปเด้เส้นเย็นมันเออเส้นเอ็นมันก็เลยยืดได้
สีมายามไรยามไรก็ถือไปโลกกะหาพระเนาะสีเนาะ เป็นบูรามบริรามภาษาจีนเป็นโลกลาพระหา
<coughs> มันก็สิบ่ บ่บ่เฮ็ดให้เจ็บเนาะมันก็
พระโลกกะโดด
คลายเส้นคลายเอ็นไป เอาพี่น้องคลิปนี้มันก็สิยาวเกินไปแล้วเฮาเฮาก็ไหลมาภาพอ่าเฮาก็มาไหลภาพสวยๆงามๆโดยเฉพาะเป็นภาพธรรมศาสตร์เนาะ อ่าบรรยากาศตอนเช้าๆได้มา
แถวแถวบ่นี้เป็นไผ่ลำสีแล้วมาห่าง
อ่าไหลเอา
ห่างห่างห่างแถห่างว่า
อ่า
อะไร
ห่านแถวดูบ่ผู้ยางแล้ว
คนกระจ่างมา
โอ้ยตาจ่าง
อ่า
ผู้ใด
คน
ภาพ
ดำมึงฮะ
ดำมาเลย
ที่แบบว่า
ตาจ่างคนดำ
เรือจางเข้ามังกร
สาวลาว
สารห่างตักกระบุงกระตากอะไร
ก็แม่น่ะสิ ก็ก็จนมาตัวมาเอา มาลำมาหา
เฮ้ยลำหาที่คือเด้อ
คลิปนี้กับผมยังไลฟ์พี่ๆเนาะ
จ้างก็สองวัน
ก็ มา
เจ้าขี้ย่านไหน
เก็บบรรยากาศ
นี้
เออเออแล้วหาแฟน
หาดัง
อ่า วิธีโลกาของน้องเหียนเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง เออ อ่าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครอ่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ให้ข้าพเจ้าในเด้อเพราะว่ามันอ่า มันสิแจ้งไปทางโทรศัพท์ของอ่าของของทานตอนที่ข้าพเจ้ามีคลิปใหม่ๆลงเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอ่าทุกๆคนอ่าอยู่ดีกินดีมีแต่ความสุข ความสบายตลอดปีและตลอดไปอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อพี่น้องเด้อหักอ่าทั้งสองพี่น้องทั้งสองฝั่งลาวไทย อ่า อ๋อตอนนี้ก็อยากกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีไปแล้วครับไปเด้อเด้อพี่น้อง ทุกทุกคน เจอกันในคลิปหน้า
อยู่น้อยพวกหญ้าลายกันบ่